ดีป่าลุงก่อน
จ้า มบ
สวัสดีจ้า
ม บ
หมด
มบ
หมด
มบแดง มบแดงจะอยู่ลุงกาอะไรที่มามากับกับบุญกลม
<laughs> สวัสดีครับ พี่น้อง ว่า ว่าร้องเพลง แมงมุมส่วนตัวเพราะมันหมด
เลมอน
อ๋อ
เอามาเอามามา
สวัสดีพี่น้องสุภูสุคนนะครับ พอกับช่องเต้าบนคนมันแขมฮึฮึมัดไฟ มัดไฟ <laughs> ไห้ยังจะไห้ ถือขาป่ะ ไปไปไปหายาบายบายป่าลุงก่อน <laughs> ไปไปไปเร็ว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  <laughs> ถือ ถือ ถือมัดไฟเด่นใจ มันแบบแป๊บแป๊บอ่ะพี่น้อง <laughs> มื้อนี้สิมาทอดปอเปี๊ยะส่งเขาเจ้าเนาะเหลืออันสุดท้ายพี่น้อง อยู่ในกล่องนี่ว่ามันคือ มันคือเป็นจั่งซี้เหรอ เหลือกล่องหนึ่งพี่น้อง ประมาณยี่สิบชิ้นนี่ล่ะ สิทอดให้น้องเรือนข้างๆล่ะพี่น้องเพราะว่าเพิ่นไอ้ สั่งไว้ให้แช่ตู้เย็นเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดงานอยู่ ต่างอำเภอเนาะก็เลยสิ เพิ่นมาเสาร์อาทิตย์ก็เลยมา มาสิมาทอดให้เพิ่นครับ อันสุดท้ายแล้วครับพี่น้อง ก็เหลือจากมื้อก่อนเมื่อเมื่อก่อนนั่นล่ะครับ ก็สิทอดกินนำนะครับ อันนี้ มาพี่น้องผมกำลังดังไฟว่างั้นมัดไฟมันแตก น้องไอเพิ่นเลยมันถืกขาก็เลยไห้อะมั้ง มาพี่น้องมาทอด กันครับน้ำมันผมใส่เที่ยวสองแล้วครับพี่น้องมันก็สีสีเข้มขึ้นนิดนึงครับ ก้นกระทะมันเข้มเนาะพี่น้องมันก็เลยเบิ่งเป็นเข้มแห้ง อันนี้ผมแช่ช่องฟรีซไว้เนาะพี่น้อง แล้วก็เอามาทอดมาละลายเนาะ เอาไว้ละลายไว้จักสองสามชั่วโมง ไฟแห้งแห้งพี่น้อง สิได้กินของฝีมือเจ้าของนำมื้อนี้ของปอเปี๊ยะ ทอดส่งเขาสองชุดหนึ่งดอกครับ อืม ไฟแห้งแห้งพี่น้อง อืมฟองเลย ผมเอาน้ำอันนี้นำล่ะพี่น้อง เอาน้ำลูบบ่ได้เอา ไข่ ลูบมันเลยไหม้ มันเลย คลี่ออก <coughs> ทางที่ดีต้องเอาไข่เนาะ พอดีไข่เบิดครับ ตัวนี้ก็เลยบ่ดีซ้ำ สองตัว แต่ไส้ก็ยังคือเก่าครับพี่น้อง ไส้ก็คงเดิม น้ำมันเข้าแล้วตัวนี้ ลงทุนดังถ่านให้พี่น้องเบิ่งพู้นเดะ ดังเตาถ่านให้พี่น้อง <laughs> ทอดให้พี่น้องเบิ่ง ปกติทอดเตาแก๊สคราวเดียวดอก ใช้เตาแก๊สคราวเดียว แต่ว่าอยากได้คอนเทนต์เนาะ ก็เลยต้องดัง ดังถ่าน ทอดแค่สองหม้อหนึ่ง สิบกว่าตัว เราสิทอดกินนำให้แม่กินนำเนาะ อ้อ ลืมไปครับ ไส้บ่ได้ใส่หมูสับเนาะ เราใส่แค่กะหล่ำกับเห็ดหอม แล้วก็แครอท แล้วก็วุ้นเส้นครับพี่น้อง ลองเบิ่งว่าความแตกต่างมันสิแตกต่างกันบ่นะครับ เพราะว่าผมเห็นเขาเจ้าทอดอยู่เมืองนอก เขาเจ้าบ่ใส่หมูสับเลย แต่ว่าเมี่ยงแจ่วบ้านผมนี่ เขาเจ้าเฮ็ดขายน่ะ บางร้าน บางเจ้าก็มี แต่ว่าคันมีหมูสับมันสิแพงพี่น้อง ส่วนมากเขาเจ้าก็มีแค่วุ้นเส้น แครอท แล้วก็กะหล่ำเท่านั้นเนาะ บางเจ้าก็สิใส่ อ่า ใส่ถั่วงอกครับ แต่ว่าใส่ถั่วงอกนี่มันสิออกเป็นขิวขิว กลิ่นถั่วงอกพี่น้อง ผมว่ามัน มันบ่ค่อยโอเคปานใด ส่วนตัวเนาะ ก็เลยบ่ใส่ครับ บ่รู้ว่าคนอื่นเขาอาจสิมักถั่วงอกก็ได้เนาะ แต่ว่าส่วนตัวผมบ่ บ่ บ่ บ่ใส่ดีกว่าถั่วงอกครับ มื้อนั้นก็สี่สิบชุด เกือบตายพี่น้อง เฮ็ดผู้เดียว หลายคนก็ว่า โอ๊ย บ่หลายคนดอก หนึ่งคนถ้วน เพิ่นว่าเฮ็ดน้ำจิ้ม สูตรน้ำจิ้มให้เพิ่นเบิ่งแหน่น่ะครับ น้ำจิ้มอะพี่น้อง เดี๋ยวสิเฮ็ดให้เบิ่งดอกคันเฮ็ดเที่ยวหน้าเนาะ มันก็บ่มีหยังหลายก็มีแค่น้ำตาลเคี่ยวกับน้ำเนาะ แล้วก็มีเกลือ เราบ่ใส่น้ำปลาเนาะ มีเกลือแล้วก็มีน้ำส้มสายชู เอามาต้มให้มันเบิดกลิ่นน้ำส้มสายชูน่ะครับ กลิ่นน้ำส้มสายชูมันเบิดมันก็แซ่บดอกพี่น้อง เพราะว่ามันบ่มีกลิ่นขิวน้ำส้มเนาะ แล้วก็ อ่า ตำบักพริกแดงนะครับ บักพริกจินดาแดงเนี่ย ตำให้มันละเอียดนะครับ แล้วก็เอาไปต้มนะครับ ก็ใส่ผงชูรสเท่านั้นล่ะ ชิมเอาอยากได้รสใดก็ได้เนาะ อยากได้ส้มก็เพิ่มน้ำส้มอีก ก็ต้มให้มันจนเบิดกลิ่นน้ำส้มอะครับ มันก็สิเป็น ปล่อยไว้ให้เย็น มันก็สิเป็นน้ำตาลเหนียวเหนียวเองครับ ถ้าความหวานมันถึงเนาะ ถ้าผู้ใดบ่มักหวานมันก็เหนียวอยู่ครับ แต่ว่ามันก็สิบ่เหนียวแรงยามมันเย็นแล้วเนาะ น้ำจิ้มปอเปี๊ยะน่ะ ใช้เวลาทอดก็ประมาณสี่ห้านาทีครับพี่น้อง สำหรับปอเปี๊ยะกระทะหนึ่ง อันขี้ร้ายก็สิเอาไว้กินเนาะ อันงามก็เอาไว้ขาย อันนี้แบบห่อ ห่อบ่ บ่ บ่ทา บ่ทาอิหยังเกาะล่ะ บ่ทาไอ้ บ่ทาไข่แปะปิด ปิดปากมันเนาะ โอ๊ย ซีดไหลจนท้นน้ำมัน เดี๋ยวสิทอดอีกห้าหกอัน เบิดแล้ว เบิดส่วนส่วนแปดสิบ แปดสิบชิ้นเนาะ เที่ยว เที่ยว เที่ยวล่าสุดนะครับที่เฮ็ด เบิดเที่ยวนี้ก็สิเซาก่อนครับ หลายคนก็ว่า โอ๊ย ขายดีปานนี้ก็บ่ขายเรื่อยเรื่อยเนาะ ขายเรื่อยอยู่ครับ อยากขายเรื่อยเรื่อยอยู่ ถ้าเฮ็ดแต่แนวเดียวเนาะ อันนี้จักเราเฮ็ดหยังแหน่ นั่นพี่น้องเห็นบ่ มันบ่ มันบ่ไอ้นี่ไข่ มันบ่ติดไข่ มันก็หลุดง่ายครับ กลายเป็นอันขี้ร้ายไปเลย น้ำมันก็เข้าไปมันก็สิบ่แซ่บ อืม สองอัน อีกอย่างหนึ่งผมห่อเนี่ย ผมเอาด้านอันนี้ออก มันบ่ถูกเนาะ อันนี้บ่ถูก อันนี้ถูกครับ ที่เอาด้าน ด้านเรียบออกเนาะ อันนี้ผมเอาด้านขรุขระออก มันก็เลยเป็นแนวนี้นะครับ ผมรูด บางเทื่อมันก็เผลอเนาะพี่น้อง แบบ ต้อง ต้องคีบแป้งไว้ให้เบิดเรียบร้อยแล้วก็วางหน้าแป้งไปทางเดียวกันนะครับ เวลาห่อเราจั่งสิบ่หลงนะครับ เพราะว่าเวลาห่อเราก็ใจลอยไปนำ ลางเทื่อก็ได้เนาะ ลางเที่ยเพิ่นก็เป็นตาซังเดะ เราอยากให้เพิ่นงุ งุมลงเพิ่นก็บ่งุมลงเดะ เพิ่น เพิ่นแอ่นน่ะนะพี่น้อง เพิ่นก็สิบ่อยากงุ้มลงง่ายปานใด เคี่ยวเคี่ยเอาจั่งซี้ อืม ดังถ่าน สิมานึ่งข้าวเด้อ ลงทุนดังถ่านทอดแค่สองกระทะให้พี่น้องเบิ่งเนาะ อือ เดี๋ยวสิกินโชว์มื้อนี้ มันเป็นจั่งใดเขาคือสั่งกันดี <laughs> ก็เรียกร้องเนาะ มื้อนั้นคนละสองชุด สามชุด สี่ชุดก็มีครับ มื้อนั้น ทอดผู้เดียว เทิงทอดเทิงแข่งขนส่งนะครับ มื้อก่อนนั้น เมื่อวานสีข้าวบ่ได้เฮ็ดนะครับ น้ำมันมันเข้าได้ตั่วหนิ เวลาเอาผึ่งอะพี่น้องอย่าให้มันทับกันเด้อปอเปี๊ยะ ถ้าทับกันแล้วแบบเพิ่น เพิ่นสิแบบว่าบ่อยากกรอบน่ะนะ น้ำมันมันไปไหลหยดใส่กัน อยู่กระทะพัก แค่นี้ล่ะพี่น้อง เดี๋ยวปล่อยให้มันเย็นจักคราวครับ เนาะ ทอดแล้วแล้ว สิมาชิมเบิ่งว่า ชิมเบิ่งคักคักนะครับว่า ให้น้อยบ่รึว่ามันแซ่บเนาะ กับลูกค้านะครับพี่น้อง เป็นหยังคือผู้เก่าเขาเจ้าคือสั่งดีแท้ คือจั่งแบบว่าถามอยู่บ่เซาว่าสิเฮ็ดอีกยามใดเนาะ แม่นแท้ยายอยู่เรือนข้างข้างเนาะ หลานเลามักแรงเพิ่นว่า มันแซ่บเลาว่า ไอ้ แล้วก็หลานเลากินเบิดผู้เดียว ลางเทื่อเลาก็บ่ได้กินเนาะ สิมาตัดชิมนะครับ เอาขี้ร้ายขี้ร้ายล่ะ ชิมก่อน กรอบสะบัดเลย เฮ็ดคำใหญ่ใหญ่โลด เอาแต่อันขี้ร้ายเจ้าของกิน ตัดคำใหญ่ใหญ่เลย มันยังร้อนอยู่เด้อพี่น้อง เอาแต่แบบว่าขี้ร้ายเจ้าของไว้กิน อันงามขาย <laughs> เดี๋ยวสิชิมแบบเต็มปากเต็มคำเจ้าของจัก กันจักเทื่อ ว่า อันนี้ผมเอาใส่ตู้เย็นเลยเนาะ เอาใส่ปุกกระเทียมดองไว้ครับ น้ำจิ้มเนาะ ที่ผมเคี่ยวไว้มันเหลือเนาะ อุ๊ย ก็สิเหนียว เหนียวเหนียวหนืดหนืดจักหน่อยนะครับพี่น้อง ราดให้มันฉ่ำๆเลย ลางคนก็มักน้ำจิ้มหลายเนาะ ลางคนก็มักน้ำจิ้มน้อย แต่ว่าผมนี่มักแบบฉ่ำๆครับ สำคัญก็คือถั่ว ถั่วคั่ว ตำ บด นะครับ แล้วก็เราเอาแช่ตู้เย็นไว้ หอมคือเก่าครับ คือข้าวคั่วนั่นล่ะพี่น้อง คือข้าวคั่ว คือบักพริกนั่นล่ะ อืม ชิมก่อนนะครับ อันนี้ใส่ผัดเที่ยว เที่ยวสุดท้ายเนาะอันนี้ แล้วก็บ่ใส่หมูสับนะครับ อืม อืม ลืมผัก ลืมผักพี่น้อง ปกติมันจะห่อเนาะ ผมมีมือเดียว อืม อืม ครับ วุ้นเส้นหลายมันก็นุ่มพี่น้อง บ่มีหมูแซ่บเดะผมว่า อืม ถ้าน้ำจิ้มมันโอเคอะพี่น้อง ทุกอย่างไปได้สวยเลย สำหรับแหนมเนือง เอ๊ย สำหรับปอเปี๊ยะครับ อืม น้ำจิ้มฉ่ำๆมันแซ่บครับ เขาเจ้าก็บอกว่าน้ำจิ้มอะแซ่บแล้วครับ ถามหาสูตร ยังบ่ทันได้เฮ็ดให้เบิ่งเลยครับน้ำจิ้ม เดี๋ยวสิเฮ็ดให้เบิ่งครับ ปอเปี๊ยะนี่ถูกกันกับใบผักอีเลิศหรือว่าใบชะพลูนะครับ แล้วก็ อ่า สลัดหรือว่าผักกาดหอม แล้วก็สะระแหน่ครับ ใบผักติ้วก็เข้าครับ อืม คำใหญ่ๆครับ โอเคนะครับพี่น้อง เดี๋ยวเราสิมาตัดขายครับ ปกติเรา เราให้สองอันยี่สิบห้านะครับ แต่ว่าในอนาคตผมสิลดแพ็กเกจตัวนี้ออกเป็นกล่องใสอีกแบบหนึ่งเนาะ อันนี้มันเป็นกล่องค่อนข้างจะแพงนิดจักหน่อย ผมสิใช้เป็นกล่องเดียวไปเลยนะครับ ก็ว่าใส่ให้น้องหกอัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกอันห้าสิบบาทครับ เต็มกล่องจุกๆเลยครับ เดี๋ยวเป็นพี่น้องกันเลยพี่น้อง เดี๋ยวแถมให้อีกก่อน เอาแบบจุกๆไปโลด น้องเพิ่นเฮ็ดงานอยู่เดชอุดม แต่ว่ากลับบ้านเสาร์อาทิตย์เนาะ น้องเพิ่นอยาก เห็นผมเฮ็ดขายเนาะ ให้น้ำจิ้มไปสองกระปุก นี่พี่น้อง โอ้ยมันคือบังแสงเถอะล่ะ ห้าสิบบาทครับ เดี๋ยวสิเอาไปส่งเรือนอยู่ใกล้ๆกันนี่ล่ะ ปิดฝาบ่ได้ ใส่ถุง แล้วก็ใส่น้ำจิ้ม เดี๋ยวใส่ข้าวก่อนจั่งสิเอาไปส่งครับ สวัสดีอีกเทื่อหนึ่งแล้วบ่
จ้ามาจีน้อง
น้องไอเป็นหยังคือไห้ว่าหั้นนี่ถูกอิหยังเกาะ ไปทายาแล้วบ่
ฟู ตาเหลมันจุกไว้จุกไว้
ถูกไฟ <laughs> ถูกหม้องใดถูกหม้องใดชี้ให้ป้าลุงเบิ่ง
จุก
ถูกหม้องขา
ว่ามันคือ้บังนี่
โอ โอ้ น้องไอเจ็บบ่
เย็บ
เรียนเหื่อแตกเหื่อแตนเบิดพี่น้องมื้อนี้วันอาทิตย์เล่นคักเล่นแหน่ น้องไอไปเล่นกับผู้ใดมา
ไปไหนก็ปีอิง
ไปเล่นกับพี่อิงม่วนอยู่บ่
มวม
ม่วน
นอนไปเรียนก็ปีหลงกลาง
เออ อ่า พี่น้องคลิปนี้ก็บ่มีหยังล่ะครับ อยู่เรือนกับหลานเนี่ย ฝนก็ตกเบิดมื้อ หัวก็เช้าหว่างบ่ายสองครับ น้องไอ น้องไอบ่ได้ไปกับลุงบ่
เอ ล ว่าอยากนอนเจอ
ลุงลุงพาไปไสเกาะ ลุง ลุงหนีไปไสเกาะ
เนี่ย
เอ๋อ
เออ เออ
<laughs> เจ็บ เจ็บเลย โอ้ย พี่น้องตำกกคิ้ว นั่นล่ะก็มาทอดปอเปี๊ยะไปให้แม่กิน
อ่า
ได้ส่งเรือนข้างข้างแล้วก็ขายอยู่เรือนข้างนี่นำเนาะ ให้น้องเพิ่นมาแต่อันนี้ ไป น้องไอสิสระผมอยู่บ่
ไม่จ๋า
บ่จ๋า
ไม่ไม่ได้
สิไปอาบน้ำเด้บาดนี้ให้น้องไอ บ่จ๋าซะบ่
ไม่ว่าจ๋าแล้ว
เมื่อวานสาแล้วสาแล้ว <laughs> เล่นเหงื่อแตกเหงื่อแตนมื้ออื่นไปโรงเรียนก็ต้องสระผมไว้
อ่ะบอกงูมาแบบจุ๋ย
นั่นแหล้วหอยทากกินนะ นั่นล่ะพี่น้องก็บ่มีหยังหลายเนาะก็เดี๋ยวคลิปหน้าสิเฮ็ด อั่น ถ้ามีโอกาสสิเฮ็ดไอ้สูตรน้ำจิ้มของปอเปี๊ยะให้เบิ่งนะครับ หลายคนก็ว่า เอ่อ ขายราคานี้มันถูก อยู่ อยู่บ้านนอกเนาะพี่น้องมันก็ประมาณเนี้ยซาวสามสิบบาท แนวของกินเล่นมันซื้อง่ายเนาะ มันบ่แม่นแนวกินครับ สำหรับคลิปนี้ก็สิได้เอาไว้ส่ำนี้พี่น้อง
จ้า
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องต่ออุบล คนบ้านแขมนำพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ โอ้ย บอกกันไปกับว่า มีหยังผิดพลาดก็ขอโทษขออภัยนำเด้อครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับสวัสดีครับ
ลองกันดู ไปดีค่ะ
บ๊ายบาย